กันเชียงเลยไหมลูกอืมนี่ไหว้ซ้ายไหว้ขวา
โอ้โห คือถามมันไหม
มา <laughs> ว่ามันอยากไหมเหรอ
หรือว่ามันว่ายได้หรือเปล่ามาเชียร์แบบซึ่งกับเชียร์ม่วยเลยนะ
ไม ไม่ได้ไม่ได้เราต้องฝึกเราต้องฝึกหนูกี่เดี๋ยวเผื่อช่วงสงกรานต์ที่จะต้องพาน้องไปว่ายน้ำไปเที่ยวทะเลค่ะ
อ๋อ จะไปเจอน้ำเจอทะเล อื
เราก็เลยฝึกไว้ก่อนดีไหม
ม ก็ดีค่ะ
ตอนนี้ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเราต้องเรียนยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิอยากรู้ใช่ไหมคะ
ใช่
ว่าถ้าจะพาน้องหมานะคะมาลงสระแบบนี้จะมีกฎกติกามารยาทเงื่อนไขยังไงก็ต้องมาคุยกับท่านนี้ค่ะคุณโอนะคะซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่
อืม ดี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 สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโอค่
สวัสดีค่ะ
คุณโหน
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
อ่าเชิญตรงกลางแล้วค่ะนี่ค่ะเขาอยากจะเอาน้องหมาลงว่ายน
ค่ะ
นั่นน่ะสิอืม
้ำ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะลูกค้าก่อนที่จะพาน้องหมามาว่ายน้ำเนี่ย
ค่ะ
คือเราก็จะต้องให้ลูกค้ากรอกประวัติก่อนนะคะ
อื
แล้วก็จะนำบัตรวัคซีนมาด้วย
ม
และน้องหมาจะต้องฉีดวัคซีนรวมสาม
ค่ะค่ะ
อา สามเข็มครบนะคะ แล้วก็จะต้องฉีดพิษสุนัขบ้า
เออค่ะ อื
นะคะอย่าง
เพราะอะไรคะ
ม
น้อยคือหนึ่งเข็ม เพราะว่าสระว่ายน้ำของเราคือเป็นสระว่ายน้ำที่คือรวมอะค่ะใช่
รวมอืม
อ๋อค่ะ
จะมีน้องหมาหลายตัวมาว่ายนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการป้องกัน
ใช่เป็นการป้องกันตัวน้องหมาเองอะค่ะป้องกันการติดโรคได้ง่าย
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างโรคบางชนิดอย่างเช่นพิษสุนัขบ้าก็สามารถติดกันทางน้ำลายบางทีน้องเขาว่ายว่ายเสร็จเขาขึ้นมาวิ่งรอบๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่
สระ
เอ
า
เอาดมกันไปดมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เออค่ะ
ถ้าสำหรับน้องหมาที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ คือเราก็ต้องขอให้น้องหมาใส่ชูชีพ ก็คือบางทีลูกค้าก็เข้าใจผิดอะค่ะว่าเอ้ยน้องหมาว่ายน้ำเป็นเคยว่ายน้ำทะเล
ค่ะ ก็ตามสัญชาตญาณ
ใช่สัญชาตญาณหรือ
เออ
อ่า
ว่าบางทีว่ายน้ำทะเลมาพี่เคยพาไปเที่ยวทะเลเอ้ย
ใช่ก็วิ่ง
ค่ะ
น้องเขาว่ายเป็น
ลุยไป
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยน้องหมาที่ไปว่ายน้ำทะเลมาพอมาเจอสระจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือสระว่ายน้ำของเราเนี่ยคือมันลึกเมตรสามสิบ
อืม
น้องหมาขาไม่ถึง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่มีคลื่นเป็นตัวช่วยในการพยุงตัวเขานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงเสร็จทุกรายค่ะ
ค่ะ
ว่ายไม่เป็น
ก็พอจะรู้หลักเงื่อนไขเบื้องต้นไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ลูกเซเซ่ของพี่นันนะคะได้ทดลองว่ายน้ำซึ่งอันนี้เนื่องจากว่าเป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
มันนอกมันนอกค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องใส่ชูชีพก่อน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เออ
อ่า
ตอนนี้ก่อนจะใส่ชูชีพถามนิดนึงน้ำเนี่ยเป็นระบบอะไรคะนะเออ
ค่ะ อ่าเหมือนของคนนะคนจะมีคลอรีนน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออ
ค่ะ ซึ่งสระที่เนี่ยจะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ
ค่ะ
จะเป็นระบบที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะคะ
อืม
เพราะว่า น้ำเกลือเนี่ยจะช่วยในส่วนของการเรียกว่า รักษาผิว
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
รักษาผิว
ผิวหนัง
ใช่ผิวหนังแล้วก็เส้นขนเอ่อถ้าเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นคลอรีนเนี่ยคือบางทีคลอรีนจะไปกัด
ค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของเหมือนเหมือนผมเราอะเวลาเราไปว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ เออใช่ผมบางคนผมแดงผมกรอบแตก
เหมือนเหมือนคนเลย
ใช่
ลาย
เนาะอืมเนาะ
ใช่ก็คือเหมือนคนคือน้องหมาเขาแล้วยิ่งน้องหมาเขาขนทั้งตัวอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้ใช่
ค่ะ
ขนเขาก็จะแห้งจะกรอบแล้วก็ผิวหนังบางทีเนี่ยถ้าน้องเขาเป็นโรคผิวหนังหรือว่ามีแผลตามผิวหนังเนี่ยคลอรีนก็จะกัดผิวหนังด้วยแต่ว่าน้ำเกลือเนี่ยคือสะอาด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ กลายเป็นรักษา
ค่ะ
ค่ะก็คือสะอาดแล้วก็ปลอดภัยคือไม่ทำลายผิวหนังน้องแล้วก็
ค่ะ อืม
ไม่ทำลายเส้นขน
ค่ะ
ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างคือสะอาดด้วยการว่ายน้ำเนี่ยของน้องหมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ของเราเนี่ยนอกจากจะว่ายเพื่อเขาเรียกว่าเผาผลาญ
พลังสนุกสนานเผาผลาญ
สนุกสนานเผาผลาญ
อืม
พลังงาน
พลังงานอย่างเช่นลาบราดอร์รีทอ่าโกลเด้นรีท
อ่า โอ้ตัวใหญ่ๆ
อ๋อตัว
รีเวอร์ใช่
เนาะเขาต้อง alert หน่อย
ใช่ใช่เขาต้องปลดปล่อยพลังงาน
ใช่แต่ว่า ลูกค้าหลายคนเนี่ยก็คือจะไม่ทราบว่าของเรามีธาราบำบัดด้วย
อ๋อ
อ๋อเพื่อการ
ค่ะ
เหรอคะ
รักษา
เป็นการรักษากายภาพใช่ซึ่งน้องหมาก็คือหลากหลายหลายๆสายพันธุ์เลยหรือว่าบางตัวเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับขานะคะเดินไม่ได้ตั้งแต่
กายภาพแบบนี้เหรอคะ ค่ะ ค่ะ อืม
กรรมพันธุ์นะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ ป่วย
ค่ะเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
คือก็สามารถคือมาใช้บริการตรงนี้ได้ซึ่งวันนี้มีน้องหมามาทำธาราบำบัด
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
ค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
นะคะ
จะได้เห็นกันค่ะ
แล้ว ช่วยช่วยได้ไหมคะจาก
ช่วยได้ค่ะจากที่เดินไม่ได้สามารถทำให้น้องเขาสามารถ
เออ
พยุงตัวได้ขามีแรงขึ้นสร้างกล้ามเนื้อ้ขาบางตัวทำให้น้องเนี่ยเดินได้ด้วย
โอ โอ้
ค่ะ
เหมือนคนแก่ไงคะคือคนแก่ถ้า
ดีจังเลยเนาะเออ
ใช่
จะให้มากระโดดโลดเต้นเนี่ยไม่ได้คนแก่ก็ต้องออกกำลังกายในน้ำเหมือนกันอ่า
นะเขาก็ต้องแบบว่ามา ออกกำลังกายในน้ำเดิน
ค่ะ
หรือว่าผู้
ในสระน้ำ
แต่
พิการผู้ผู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าคือต้องต้องมี
เออเนาะ
อยู่ในความดูแล
อ่ะถ้า อยู่ในความดูแลของทางเจ้าหน้าที่ของเราด้วย
อืม
ค่ะ
รวมถึงนะคะคือถ้าน้องหมาบางเคสเนี่ยที่มีความเจ็บป่วยทางร่างกายนะคะต้องมีใบจากคุณหมอมาให้ทางเราด้วย
ค่ะ อ๋อก็คืออนุญาตให้ลงน้ำ
ใช่
แสดงว่าเจ้า
ได้
ค่ะ
หน้าที่ของคุณโอก็ต้องมีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ต้องมีความรู้ใช่ค่ะก็คืออย่างบางทีถ้าน้องหมาอายุที่มากอย่างเช่นแปดปีเก้าปี
ค่ะ
โอ
สิบปีเนี่ย้พี่โอจะต้องดูเป็นพิเศษว่าน้องเขาสามารถลงได้หรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บางทีถ้าน้องหมาที่อายุเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ลง
พอเห็นบอกคุยกันมาซะ
พร้อมแล้ว
เอาละ
ยืดยาวพร้อมแล้ว
รู้สึกพร้อมแล้วใช่ไหม
รู้สึกว่า
นุ่มฉันน้ำลายยืดแล้วค่ะเมื่อกี้เพิ่งทานขนมมา
กำลัง
ค่ะ
ค่ะ
ดูทำหน้า
ดูทำหน้าเขาสิ
อุ้ยอยากอยากลงมากเลย
อยากลง
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะถ้าน้องว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็ต้องใส่ชูชีพก่อนนะคะแล้วก็รวมไปถึงน้องเขาต้องล้างตัวแล้วก็เป่าเป่าขนดู
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ดูนี่คือดูในส่วนของเห็บหมัด
ค่ะ
ที่นี่ก็คือจะซีเรียสเรื่องเรื่องเห็บหมัดนะคะเพราะว่า
อ๋อค่ะเพราะมันมีหลายตัวเดี๋ยวจะไปติดของคนอื่นเขา
ใช่เดี๋ยวจะติดกันค่ะก็คือเราก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของว่าถ้าน้องเขามีเห็บหมัดเราต้องขอให้กำจัดเห็บหมัดก่อนก่อนที่จะลงค่ะ
ค่ะ อ๋อ เหรอคะอ๋อ
เพื่อป้องกันการติดตัวอื่นแล้วก็เพื่อความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสตาร์ทค่ะ
ค่ะ
เป็นจุดปล่อยตัวน้องหมาทุกตัวเลยค่ะ
อืม
ที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะต้องมาทำความรู้จักกับน้ำก่อนตรงนี้เป็นทาง
ค่ะ เป็นทางเตี้ย
ค่ะ
เตี้ยๆก่อน
เดี๋ยวลองดู อะจริง
อะไรวะงง ถ้าน้องหมาบางตัวที่บางทีอาจจะแบบตื่นตระหนก
ๆค่ะ
ค่ะ
ยังไม่แบบไม่ชอบ
มีโดดขึ้นมาไหมคะ
ไม่แบบอาจจะแบบไม่ชอบว่าไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปกับน้องเขาด้วยในสระค่ะ
อืมนี่นี่มีเทคนิคใช่ไหมนั่น
อ้าว
ลูกดิฉันดื่มแล้วค่ะน้ำเกลือค่ะ
น้ำเกลือค่ะชิมไปก่อนค่ะทำความรู้จักไหมคะ
ชิมไปก่อนแล้วทำความรู้จักไปแล้ว
อ่า
ขั้นที่สองตู้แนว
เนี่ยค่ะอ่าดูท่าทางว่ายได้ด้วยนะเนี่ยเซเซ่
อ๋อนี่คือขั้นตอนการฝึกก่อน
เขาจะได้ไม่ตกใจแล้วก็จะได้ไม่กลัวไม่ปฏิเสธน้ำอ่าขั้นตอนที่สาม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่าเซเซ่
ค่ะ อ๋อ
เปียกเลยอะยังไม่ลง
เนี่ยค่ะคือขั้นตอนเริ่มแรกเจ้าของอาจจะต้องใจเย็นนะนะคะก็ก็อาจจะต้องฝึกกันตรงนี้ไปก่อนอาจจะใช้ระยะเวลาครั้งแรกในการว่ายเนี่ยช่วงแรกๆก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีเพื่อที่น้องเขาจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Live long, save ten years to remember. Live long.
อื้อหือ คุณน้องคะลุ้นค่ะลุ้นลูกของคุณพี่ค่ะจนเหนื่อยไม่คิดว่าจะลุ้น
อะไรเจ๊
น้องหมาว่ายน้ำได้เหนื่อยหนักขนาดนี้
เอาละนะคะคุณผู้ชมงั้นก็เดี๋ยวให้พี่นันนะคะไปดื่มน้ำปัสสาวะเอ้ย
เฮ้ย
ดื่มน้ำปัสสาวะ
<laughs> โอเค
ให้คลายร้อนเพราะว่าลุ้นกับเซเซ่ซะจนเหนื่อยแต่ว่ารายการของเราก็ยังมีที่น่าสนใจอยู่กิจกรรมที่นี่นะคะที่
โอเค ใช่ค่ะ
The Cotton Dog นะคะยังไม่หมดจะเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ
ช่วง Trend in Tour ปัจจุบันเทรนด์ของกินของใช้สำหรับน้องหมาก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับ หลากหลายแนวตามสไตล์และความชอบของผู้เลี้ยง และในช่วง Trend in Tour ของเราวันนี้ก็มีอีกหนึ่งกระแสยอดฮิตมาฝากสำหรับผู้ที่รักน้องหมา นั่นก็คือเบเกอรี่ที่ผลิตขึ้นมาสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะค่ะ
Space for us to shake in here like this tune.
ซึ่งวัตถุดิบและส่วนประกอบที่ใช้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับน้องหมาทั้งนั้น วันเกิดเจ้าตูบครั้งหน้า อย่าลืมเลือกเค้กหรือเบเกอรี่ให้พวกเขานะคะ เพราะนอกจากจะอร่อยถูกปากแล้ว ยังดีต่อสุขภาพน้องหมาที่คุณรักอีกด้วยค่ะ
For you to hear.